EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่เดือดมากเลยนะครับจู่ๆก็มีรุ่นใหญ่รุ่นโตที่ไหนไม่รู้นะครับเดินมา raid บ้านพวกผมกันจนทำให้ผมตั้งตัวกันไม่ทันเลย
มีหลังกำแพงด้วยแต่กูไม่รู้มันน็อกเปล่า
ทางไหน
หลังกำแพงหน้าเราหลังกำแพงขวามอสขวามอ
โอเคดูอยู่ดู
สตรงนี้ตรงนี้ น็อกปะ
น็อกน็อกน็อก ตาย ตายอีก ตายอีก
ขึ้นนะมอสเพื่อน
เฮียตัวไหนแม่งแม่น เอาอยู่บนรถอยู่บนรถ เข้าหัว ไม่รู้ตายเปล่า ตาย อ๋อยแดงบึ้มเหรอ
เออพูดมาแล้ว
สวยก็ต้องไป เฮ้ยเฮีย
ตัวจริงเหรอเฮ้ย
เข้าหัว
ตัวกูเหลือลูกนึงที่ยังไม่ใช้ไป
อุ้ยเหี้ยอร่อย ตั้งโลไม่ได้ว่ะ
อะไรข้อเสียไป
แม่มันติดเขตเมือง มันโดนที่อื่นด้วยนะ
มีตัวเสือกกูนึง
มันมี
มองประตูเล็กไปล่างมันถ้ามันซิลไม่ทันอะ
สองตัวนะสองตัว
ตาย
เฮ้ยข้างหน้ามี
โอ้ยสัตว์เด้ยยิงกับกูเสือกแม่งเสือกตาย เฮ้ยโหโดนหลอย
เฮียมาดิ
ขึ้นเลย
โอเคแล้วบอส ไปเฮีย
อยู่หน้าบ้านเลยประตู
กลางลงเลย
อ๋อมันยิงได้ด้วยช่องอ่ะ
เออรีบไหม
เฮ้ยสไนมาแล้วสไนมาแล้ว
แดงดูให้มันนะกู
โอเค โอ้ยเฮ้ยไม่ได้เสียเปรียบ
ตายเหรอ
เออได้แล้ว
โอ้ยเชี่ยกูตายเหมือนกันเฮ้ย ใช่มันใช่มันใช่มัน
ด้วยการที่ผมไปบึ้มบ้านเขานะครับแต่บึ้มไม่สำเร็จนะครับจนทำให้เขาแค้นนะครับนำบ้องและซีโฟนะครับมาบึ้มบ้านพวกผมแทน
เลยเฮียมันโดนเลดเลยแดงบ้านโดนเลด
ไปครับไปครับไปครับ
เฮียบ้านโดนหรอสัตว์อะไร เฮียมันดูทางมันมาคนเดียวแล้ว
สองคนสองคน
ฮูรา
ออกอ่ะ
ฮูรา
ไปไปไปออกไป ขวาขวาไอสัตว์ข้างบ้าน
เทียบแฟนเด็กงานกูจะไม่มีหมวก
โอ้ย เฮียเอ้ย
ที่มันเล่นยากขนาดนี้ก็เพราะว่าบ้านเรามีทางออกแค่ทางเดียวนะครับแล้วก็มีชั้นเดียวด้วยนะครับก็เลยทำให้เราเล่นกันโคตรยากเลยนะครับ
กูเดินโดนปืนไฟเลยไอ้เหี้ยมอสไอ้สัส เร็วดิ
สนใจหลังอยู่นะ แดงช่วยเพื่อนเลย
ตายตายตาย
แดงข้างหลังเรามี อุ้ยเย้ย ตายมันนับ
หน้าบ้านเรามีบ่อยวอส
อ๋อแล้ววันนี้พี่เขาไม่มาเล่น ฮะทีรัก
นะ
พี่เขาไม่มาเล่นเหรอ
ยังไม่เห็นเลย
ตาย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เจ็บมันเจ็บ เฮ้ยมึงออกมาเล่นได้เว้ย
แดงออกไหม
เหี้ยอะไรสัตว์
ตายอีก ตายอีก
เอาดิ
เฮ้ยอย่ากูชอบช่วย
พ่อมึงตายแม่มึงตายมาเถอะ
ไปหลังหินเฮ้ยอย่าเพิ่งไอสัตว์ยิงก่อน
เฮ้ย
โอ้ยเฮียอะไรอะกระตุกไอ้เฮียกระตุก
ตัวเปล่ามั้งตัวเปล่าหมดเลย
กระตุกกูออกจากบ้านไม่ได้
ไหนออกบ้านไม่ออกอ่ะ
ไอ้เฮียมันปิดประตูเนี่ยไอ้เฮียทาง
ตายอีก
มาช่วยมอสมาช่วยมอส
ตายอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมอสเดี๋ยวดีตี
ไอสัตว์ ตายอีก
ไอ้เฮียกูจะไม่ได้ยินเสียงปืนเลยกูฆ่ากูได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเซิร์ฟเป็นไรอ่ะ
เออเท่าไหร่อ่ะ
กูก็บอกอยู่
กดเซิร์ฟปิงมอส
ไปโอ้ยไอ้เฮียกูตายฟรีอีกไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเหี้ย
ออโต้ปิงเฮีย
โอ้โหเซิร์ฟปิงมากเลยอ่ะ โอ้โห
ถึงเวลาแล้วอ่ะ
ดูอะไร
มันได้บิวแล้ว
ดูเฮียถัดกลับบ้านไม่ได้
เอ้า เฮ้ยเซิร์ฟเป็นไรอ่ะ
กูมองไม่ตื่นเลยเนี่ย ใครโดน
ยังไม่โดนเลยตอนนี้
เฮ้ย โอ้โหเซิร์ฟโคตรกากเลยเฮีย
บึ้มเหรอเฮีย
ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมกำลังจะพลิกสถานการณ์นะครับได้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายก็พ่ายแพ้เพราะเซิร์ฟเวอร์ ping นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ โดนแน่นะมอส
เฮ้ย
แดง
เฮ้ยชิบหายแล้ว C4 เฮ้ยปิดบิวดิปิดบิวดิ ฝั่งไหนอะโอ้โห เฮ้ยเป็นบึ้งมันบึ้มประตู
ตอนเป็นมีปืนติดป่ะกู ไม่มันไม่พูดมันก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ใครเนี่ย ไอ้เหี้ยพวกเราด้วยว่ะ
ไอ้ติดเบิร์ดที่ดีตายวะ
เฮ้ยอะไรอะ
เบิร์ดแต่ว่าตัวเองเหี้ย
มาดิตัด
ไอ้เหี้ยได้อยู่ด้วย
มาดิ
ตายตายตาย
มาดิเฮียกูช่วยบึ้มมาดิ มาดิมากูสู้
เอาไว้อย่าโดนฮอปวิวอย่าโดนฮอปวิว แล้วมันอยู่ที่เหี้ยได้หมดเลยเนี่ย
เอาแล้ว
นี่
เอาแล้ว
วิใครปาระเบิดวะ
ใครอ่ะ
กูโดนตีบัวตัวเองไอ้
ไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ยระเบิดก่อนจะ ไอ้เหี้ยเอาดิ ไปจ้ะ กลับเข้าห้องเหมือนเดิมแล้วไอ้ เหี้ยมาทำอะไรกู ไอ้เหี้ยกูอยู่ของกูดิ
ยี่แดงไปไหนอะ
อีพาไปรู้ไอ้สัส
ไอ้แดงสู้ดิ
เอาระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว เอาระเบิดแล้ว
เป่าไว้
ไฟนาโต
เป่าไว้
ไฟนาโต
เป่าไว้เองมันเข้ามา
กูตาย
เป่าไว้ แดงสู้อยู่เหรอ
เอากดเรื่องมันดีเหี้ย
ฮะ
กูจะกดปิดช่องไอ้เหี้ยเปิดประตูเฉยเลยสัส
ตายวะ
หน่อยเหี้ยเลย
ไอ้กูเกิดมาแล้ว ว้าว กำลังเกิดอะไรเหี้ย
ไอ้แดงมึงเกิดข้างมันเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
เออ go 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 go
เหี้ยทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
อย่ากูขี่มอฆ่ามัน กูมาแล้วแดงเพื่อน
ก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับผู้ผมบ้านบึ้มก็จะเป็นอย่างเงี้ย3คนนะครับก็จะรั่วๆนิดนึง